ก็สวัสดีนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ครูแหม่มจะมาเฉลยข้อสอบสวน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นคลิปต่อเนื่องเนาะ ต่อไปเป็นข้อที่สามนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าข้อนี้เขาพูดถึงอะไรบ้าง เขาบอกว่า จังหวะที่มวล M กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วอยู่ในทิศบวกของแกน โอ เอ็กซ์ ของระบบเฉื่อย โอ เอ็กซ์ วาย มันระเบิดออกเป็นสองส่วน อ่ะ สองชิ้นคือ อัลฟา M กับหนึ่งลบ อัลฟา M อัลฟา M มีความเร็ว V ในทิศ โอ วาย จงหาทิศ อ่า ทางที่หนึ่งลบ อัลฟา M เนี่ย เคลื่อนที่ โจทย์ถามหามุมเซตานั่นลูกนะ โอเค วิธีการคือเริ่มต้นเนี่ยมันมีทิศไปทาง เริ่มต้นคือมันมีทิศไปทางนี้ หลักการคือผลรวม โมเมนตัมก่อน จะต้องเท่ากับผลรวมโมเมนตัมหลัง ถ้าไม่มีแรงภายนอกมากระทำ ทีนี้ตอนก่อน ตอนก่อนเนี่ย ผลรวมโมเมนตัมก่อน แกน y เนี่ยมันเป็นศูนย์ เพราะอะไร เพราะมันเคลื่อนที่แค่แกน x ฉะนั้นเมื่อตอนก่อนมันเป็นศูนย์ ถ้าควรพิจารณาแกน y อ่า แสดงว่าลูกแตกตัวนี้ออกมา ใช่ไหม ก็จะเป็นครูแหม่มให้ตรงนี้เป็น พี หนึ่ง แล้วกันเนาะ ตัวนี้เป็น พี สอง พี สอง ทีนี้ถ้าแตก พี สอง มาทางแกนนี้ ถ้าแตก พี สอง มาทางแกน y นะลูกนะ เนื่องจากว่าเซตาอยู่ตรงนี้ ด้านนี้คือชิดมุม ใช่ไหมลูก ด้านนี้คือตรงข้ามกับมุม ข้ามฉากก็คือไซน์เนาะ กลายเป็น พี สอง ไซน์เซตานั่นเอง อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็น พี หนึ่ง ฉะนั้นผลรวมแกน y เป็นศูนย์ ผลรวมแกน y เป็นศูนย์ ตอนก่อนมันเป็นศูนย์ ตอนหลังมันก็ต้องหักล้างกันเป็นศูนย์ ฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง พูดง่ายๆคือตัวนี้ต้องเป็น พี หนึ่ง ลบกันกับ บวกกันกับ พี สอง ไซน์เซตา ฉะนั้นย้ายมาด้านนี้ ก็จะเป็น พี สอง ไซน์เซตาเท่ากับลบ พี หนึ่ง มีขนาดเท่ากันทิศทางตรงข้ามนะลูกนะ ทีนี้ถ้าเราพิจารณาเฉพาะขนาดอ่ะเราไม่พิจารณาทิศเราก็จะได้เป็นฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ็ม สอง วี สอง sin เซตาเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง โอเค โดยที่ วี หนึ่ง เท่ากับ V แล้วก็เก็บไปก่อน เอ็ม สอง วี สอง sin เซตาเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง คูณ V เป็นสมการที่หนึ่ง ต่อไปไปคิดแกน x ทีนี้ลูก ผลรวม โมเมนตัม แกน x ก่อนหลังก็ต้องเท่ากัน ซึ่งตอนก่อนเนี่ยมวลมันรวมกันเป็น m คูณด้วย u ตอนหลังเนี่ยมันมีแค่ เอ็ม สอง ที่แตกไปทางนี้ นี่ก็จะเป็น พี สอง cos เซตา เพราะว่า พี หนึ่ง มันตั้งฉาก คำว่าตั้งฉากก็คือ cos เก้าสิบ มันก็ได้ศูนย์อยู่แล้ว มันก็เลยไม่มีผล โอเคเนาะ งั้นตรงนี้คนก็เลยได้เป็น พี สอง cos เซตาก็จะเป็น mu เท่ากับ พี สอง ก็เป็น เอ็ม สอง วี สอง cos เซตาสลับข้างเขียนก็จะเป็น เอ็ม สอง วี สอง cos เซตาเท่ากับ mu เป็นสมการที่สอง จากนั้นครูแหม่มจับสมการที่หนึ่งหารด้วยสมการที่สองลงถ้าเอาสมการที่หนึ่งหารด้วยสมการที่สองก็จะเป็น m สอง v สอง sin เซตาหารด้วย m สอง v สอง cos เซตาเท่ากับ m หนึ่ง v หารด้วย mu จากนั้น m สอง v สอง ตัดกันไป sin ส่วน cos ก็จะได้ฟังก์ชัน tan ขวามือแทนค่า m หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ก็คือตัวบนคือ alpha m คูณด้วย v หารด้วย mu ซึ่ง m ตัด m ก็จะได้ alpha v หารด้วย u ตอบข้อสองโอเค อ่ะ ประมาณนี้ ลองทำความเข้าใจดูนะว่างงตรงไหนไหมอ่ะถ้าชอบวิธีการสอนของครูก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ครูแบมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หนึ่งข้อก่อนแล้วกันเนาะ คลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไป สวัสดีค่ะ